ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อม ก็อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า
มาเบิ่งค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาอากาศดีดีนะคะ นั่นละสิ่งที่บำบัดเฮาได้ดีที่สุดก็คือบรรยากาศข้างนอกนะคะ แล้วก็ความเขียวขจีนะตอนนี้นะ ทุ่งข้าวสาลีกำลังออกงามงามหมู่เจ้า หลังจากนั้นก็เป็นป่าข้าวโพดนะคะ และความเขียวขจีเนาะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับสาวสว่างคนไกลบ้านนะคะ มื้อนี้ก็สิมาต่อเรื่องการที่ไปเป็นสาวโรงงานเนาะค่ะ หว่างกี้ก็ได้เล่าไปแล้วว่า เจอจังๆนะคะ โกงแม้กระทั่งแรงงานเฮา รายได้แค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ นี่คือสิเว้าคักๆโลด นี่คือองค์กรน้อยเนาะค่ะ ที่เฮาไปร่วมนั่นเองเนาะค่ะ แต่ว่ามุ้ยก็ได้ตัดสินใจที่สปีดเจ้าของออกจากตรงนั้นเนาะค่ะ ก็เลยไปสมัครงานอีกโรงงานหนึ่ง คือโรงงานเฮ็ดขนมอัดเม็ดนะคะ ข้าวอัดเม็ดเนาะ กินเป็นเบรกฟาสต์บ่ หรือกินเป็นขนมขบเคี้ยวกินเล่นนะคะ เพราะว่ามันสิมีหลายกระบวนการที่เขาเฮ็ดเนาะ คือกันกับชิปส์นี่แหละค่ะ หรือว่ามันทอดนี่แหละนะคะ มาค่ะ สิได้เล่าต่อเนาะ เที่ยวก่อนนี่มุ้ยก็ได้เกริ่นๆไว้แล้วนะคะ ว่าบ่ได้เฮ็ดแค่โรงงานโรงงานเดียว แต่ว่ามุ้ยเข้าไปนี่คือโรงงานที่สองนะคะ โรงงานที่สองนี่ถามว่ามีคนหลายบ่นะคะ องค์กรใหญ่ก็สิประมาณอยู่ 200 ถึง 300 นะคะ ขึ้นเนาะ แต่ว่ากับมุ้ยเองนี่เฮ็ดงานแผนกนี่ก็คือแผนกแพ็คกิ้งนะคะ แพ็คกิ้งนี่เฮาก็เฮ็ดในสถานะคือควบคุมเครื่องไปพร้อมนะคะ แล้วก็เบิ่งว่าของอิหยังมันแตกมันเสียจั่งซี้ เฮาก็ต้องซ่อยๆกันนะคะ เป็นกลุ่มงานนั่นเองเนาะค่ะ แบ่งเป็นโซนไผโซนมันนะคะ เป็นไลน์เป็นไลน์ คือว่าเครื่องสิมี 13 14 เครื่องแล้วแต่นะคะ เฮาสิต้องได้ไปอยู่หม่องใดต่อวันนี่ก็อีกต่างหากเนาะค่ะ นี่คือ มุ้ยได้เฮ็ดทุกมื้อทุกมื้อเขาก็เริ่มจะชินเนาะค่ะ ที่แรกๆเข้าไปนะคะ การเทสของเขาเนาะก็คือเรื่องภาษาเป็นหลักเลยนะคะ อยู่ไสก็ตามนะคะ ถ้าเขาไปเฮ็ดงานในองค์กรใหญ่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ บ่แม่นสถานที่หรือว่าประเทศเฮานั่นเองเนาะค่ะ หมู่เจ้า เฮาก็ใช้แต่ภาษาเฮาแม่นบ่ แต่ว่าพาเฮาไปอยู่ทางอื่น เฮาก็ต้องเรียนรู้ภาษากลาง แล้วก็ภาษาหลักบ้านเขาอีกต่างหากเนาะค่ะ แต่ว่าถามว่ามุ้ยนี่เรียนเก่งบ่ ก็พอเอาตัวรอดได้นะคะทุกคนคะ แต่ถามให้เรียนเก่งเลยมันคงสิบ่ได้แล้วนะคะ สมองบ่ดีเนาะค่ะหมู่เจ้า เป็นคนที่แบบมักอยู่นะคะในการเรียน แต่ว่าเฮาก็ต้องคิดว่าถ้าเฮาเรียนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นี่ เฮาก็สิอยู่ได้แต่โรงเรียนนะคะ ถ้าเฮาบ่ได้ตัดสินใจออกมาศึกษากับคนประเทศของเขาเลยจั่งซี้ มันก็สิได้แค่อยู่ในเกณฑ์เรียนรู้นั่นเองเนาะค่ะ ก็เลยต้องใช้ทฤษฎีและก็ปฏิบัติพร้อมกันเนาะค่ะ มุ้ยก็เฮ็ดงานอยู่หั่นก็โดนพอสมควรนะคะหมู่เจ้า แต่ถามว่าเป็นจั่งใดคนเฮ็ดงานทางนั้นอยู่ทางนี้นะคะ ความหมายของมุ้ยเนาะ คนเฮ็ดงานอยู่ทางนี้ใช้เวลาจั่งใดนะคะ บอกตรงๆว่าอยู่ไสก็เฮ็ดงาน 8 ชั่วโมงส่ำกันนะคะ โอทีสิบ่มีเด้อค่ะ ทางนี้สิบ่มีโอที เขาสิเฮ็ดงานแค่เวลาจำกัดของเขาแล้วก็แล้วนะคะ 8 ชั่วโมงก็คือ 8 ชั่วโมง เข้ากะเข้านะคะ แต่นอกเหนือจากนั้นเขาก็สิตัดถิ่มไปเลยเนาะ หลายๆคนนี่เข้ามาเนาะ ก็สิมีปัญหาก็คือว่าอยู่บ่ได้แน่ ภาษาแน่แหละนะคะ เพราะว่านี่ก็ความเร็วแน่เนาะค่ะ เพราะว่าเฮ็ดงานกับเครื่องเฮาสิไปช้าเงิบเงิบก็บ่ได้นะคะ สำหรับตัวมุ้ยเร็วบ่ก็ธรรมดานะคะ แต่ว่าหากเฮาก็ต้องเข้าเฮ็ดงานให้เข้ากันกับหมู่เพื่อนร่วมงานนั่นเองนะคะ เฮ็ดงานนี่แต่ละมื้อบ่ได้อยู่แต่กับภาษาเดียวเนาะค่ะ มุ้ยก็ส่วนหลายก็สื่อภาษาบ้านเขานะคะ แต่เฮาได้คุยกันหลายบ่ ถ้าเป็นไปได้ก็บ่ต้องคุยกันหลายนะคะ เฮ็ดหน้าที่แยกแผนกไผแผนกมัน แจกจ่ายงานกันออกไป แล้วก็คือเฮ็ดหน้าไผหน้ามันแล้วก็แล้วนะคะ รู้ระบบแล้วก็ง่ายขึ้นนั่นเอง เริ่มต้นที่มุ้ยไปเฮ็ดนะคะ ได้รู้จากไผเนาะ มุ้ยก็เคยเกริ่นไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ มุ้ยบ่ได้มาอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะ มุ้ยก็มาอยู่สามพี่น้องเนาะ สองคนแรกนะ ก็เฮ็ดงานนำกันกับอันมุ้ยนี่ล่ะ พี่สาวเป็นคนเริ่มต้นนะคะ เฮ็ดงานโรงงานนั้นเนาะค่ะ แต่ว่าเริ่มที่แรกๆเลยอะ มุ้ยก็ไปเฮ็ดงานร้านอาหาร ก็เลยว่าตัดสินใจว่าให้เอื้อยนี่ไปลองเบิ่งก่อนนะคะ เอื้อยก็เข้าโรงงานไปเลย เพราะว่าเขาบ่ค่อยได้ถนัดในร้านอาหารเนาะค่ะ ก็สตาร์ทแต่อยู่เมืองไทยก็เฮ็ดงานโรงงานถุงมือมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เทสกรีนเนาะ ของพี่สาวก็ดี แต่ว่าหากมุ้ยนี่ก็บ่เคยเฮ็ดงานตัวนี้มาก่อน อยู่แต่กับเสริมสวยนะคะ นั่นคือของมุ้ยเองโดยตรงนะคะ มันก็เลยชินกับเฮาเป็นของเฮาเอง มันก็เลยง่ายไปอีกจั่งหนึ่งนะคะ แต่บาดนี้ ไปจั่งใดมาจั่งใด อังได้ไปเฮ็ดงานร้านอาหาร ก็คือเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคู่มื้อนี่แหละค่ะนะคะ แต่ว่าใฝ่รู้อยากจะรู้ว่าเขาเฮ็ดอิหยังจั่งใดแน่นะคะ อยู่บ้านของเขานั่นเอง มุ้ยก็เลยได้ตกกระไดพลอยโจนไปเฮ็ดงานอยู่กับร้านอาหารเนาะ เทิงเสิร์ฟแน่ เทิงล้างจานแน่ ทุกอย่างล่ะค่ะนะคะ มือตีนบ่ต้องถามถึง บ่ว่าง ถ้าไปเฮ็ดงานกับฝรั่งนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือกฎเกณฑ์ของเขาโดยตรงนะ ถึงบ้านคุณ คุณอยู่และก็พักผ่อนได้ แต่ถ้าอยู่ที่ทำงาน คุณต้องเฮ็ดงานตามที่เขาต้องการเท่านั้นนะคะ บาดนี้กลับคืนมา มาวกกลับคืนมา มาเว้าถึงเรื่องอยู่หม่องเฮ็ดงานเนาะค่ะ ที่มุ้ยไปเฮ็ดนั่นเองนะคะ ไปเฮ็ดนะ มุ้ยก็เฮ็ด ตอนนี้นะคะ เข้าระยะประมาณ 11 12 ปี 13 ปี สิบ่แน่ใจนะคะ ประมาณ 10 ปีขึ้นดีกว่าเนาะค่ะ มุ้ยบ่แน่ใจ เพราะว่าคอนแทคนั่นมันมีอยู่แล้วนะคะ คอนแทคเฮ็ดงาน แต่ว่าเฮาบ่แน่ใจว่าเฮาเท่าใด เฮ็ดงานเท่าใดนั่นเองเนาะค่ะ พี่สาวนี่สิเฮ็ดโดนกว่านะคะ ปี 2 ปีเนาะค่ะ น้องสาวนี่ก็เพิ่งตามเข้าไปนะคะ เข้าไปเฮ็ดงานก็บ่ทันได้โดนปานใด ก็เจียดจะ 10 ปีเข้าแล้วนะหมู่เจ้านะทุกคน แล้วก็กระบวนการเฮ็ดงานของเขานี่คือเขาต้องการคนเร็วนะคะ เร็วทั้งความคิดแล้วก็เร็วทั้งมือนะคะ มือ แล้วก็ความกระฉับกระเฉงเนาะค่ะ ความกระฉับกระเฉงว่องไวทุกที่เลย แล้ว <coughs> โทษทีนะคะ เวลาเบรกจั่งซี้เนาะ เขาก็สิเบรก ช่วงแรกก็คือ 5 ถึง 8 นาทีนะคะ เพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำ เพื่อที่จะไปดื่มน้ำจักนิดนึงเนาะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ 15 นาที 15 นาทีนี่ก็คือเบรกกินข้าวนั่นเองเนาะค่ะ แล้วก็เบรกสุดท้ายก็คือเบรกดื่มน้ำเข้าห้องน้ำคือเก่านะคะ หลังจากนั้นเฮาก็คือจบเกม คือเลิกงานกันนะคะ เข้าช่วงก็สิประมาณ 6 โมงเช้านะคะ เลิกบ่าย 2 จั่งซี้ประจำนะคะ แล้วก็เข้ากะเนาะ มุ้ยเฮ็ดชิปปิ้งก็คือกะเช้าบ่าย กะเช้าบ่ายจั่งซี้เนาะค่ะ อาทิตย์นี้กะเช้า อาทิตย์หน้าเข้าบ่าย เลิก 4 ทุ่มจั่งซี้เนาะค่ะ มันก็จะเป็นจั่งซั้น ถ้าช่วงหน้าร้อนนี่ มันก็สิง่ายอยู่อย่างหนึ่งหมู่เจ้า คือผู้ใดบ่ได้มีรถมีราขับเนาะค่ะ เฮาก็สามารถปั่นจักรยานนะคะ ไปได้เนาะ แต่ว่าถ้าช่วงหน้าหนาวมานี่ โอ้ย บ่อยากพากนะคะ บ่อยากพากอีหลี เพราะหยัง เพราะว่าเทิงลุยตมนะคะ เทิงลุยสโนว์ เอ้า ถ้ามันมีสโนว์ลงนะคะหมู่เจ้า บ่ต้องถามถึงนะ โอ้ย ถนนนี่เหลี่ยมยาบๆ ขับรถนี่ก็ขับลำบากนะ ถ้าบ่ได้มี เขาเอิ้นว่าล้อรถที่สามารถที่ขับกับ พื้นสโนว์แล้วก็พื้นน้ำฝนนั่นเองเนาะค่ะ ตัวนั้นน่ะคือมันต้องมีนะคะ แต่ว่าสำหรับมุ้ยเองนี่ มุ้ยก็บ่ทันได้ บ่มีตัวนั้นนะคะ ก็ค่อยๆ ขับไปนะคะ ก็ขับไปตามที่เฮาสามารถขับได้ แต่อีกอย่างหนึ่ง เฮาต้องเช็คอยู่ตลอดเนาะค่ะ ว่ากิ่งล้อของเฮานี่สภาพดีบ่นะคะ ถ้าสภาพแย่แล้วเฮาก็ต้องเริ่มเปลี่ยนนะคะ ทางนี้เป็นจั่งซั้น เวลาเขาเช็คอิหยังเขาสิรอบคอบเบิดทุกอย่างนะคะ อ่ะ ต่อเนาะ บัดนี้มุ้ยก็ได้เข้าเฮ็ดงานคู่มื้อคู่มื้อดอก ไปเฮ็ดงานอยู่หั่น ก็เริ่มรู้สึกว่ามันก็ไปเรื่อยๆ นะคะ สถานการณ์มันก็ไปได้เรื่อยๆ แต่เมื่อถึงเวลาอันควรคือเฮาต้องพยายามแน่นะคะ บ่ต้องเร็วเกินไป อย่าช้าเกินไป เพราะเวลาเจ็บเป็นเย็นอุ่นมานี่หมู่เจ้า อุ้ย เจ็บเป็นตาหน่ายนะคะ ถามว่าสวัสดิการของเขาดีบ่ สวัสดิการของเขาดีนะคะ ถ้าเจ้าเฮ็ดงาน เขาเซ็นสัญญาไว้ 38 ชั่วโมง แต่เขาตีไว้ให้เจ้าน่ะ 40 ชั่วโมงนะคะ ต่ออาทิตย์นั่นเองเนาะค่ะ มันก็ดีกว่าเฮาสิไปแบบว่า ไปเฮ็ดงานนี่ 38 ชั่วโมงก็ 38 ชั่วโมงที่เขาเซ็นคอนแทรคไว้เลย มันก็จั่งใดอยู่เนาะ สำหรับมุ้ยเองนี่มันเป็นเฮ็ดงานกะพร้อมนะคะ เขาก็เลยรวมจั่งซั้น มันก็เลยง่ายสำหรับคนที่ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ มันก็สิมีเบี้ยเลี้ยงให้นะคะ เบี้ยเลี้ยงต่อปีนั่นเองเนาะค่ะ เบี้ยเลี้ยงต่อปี แล้วก็เงินฮอลิเดย์เฮาก็ได้นะคะ เงินรายเดือนเฮาก็ได้ แล้วก็ว่าวันหยุดถ้าเฮาเฮ็ดงานเกินอัตราต่อเดือนเฮาก็ได้มื้อหนึ่งนะคะ มันก็มาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกๆ 5 ปีนะคะ มันสิมีมื้อฮอลิเดย์ขึ้นมาอีกมื้อหนึ่งนะคะ เอ็กซ์ตร้าขึ้นมา นั่นคือการที่เฮาเฮ็ดงานโดนเข้า โดนเข้าเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดแบบคืออยู่ใกล้จั่งซี้เนาะค่ะ สนใจก็ไปสมัครได้นะคะ อันนี้บ่ได้เอามาโพยนะคะ แต่ว่าเว้าให้ฟังเนาะ เพราะหยัง เพราะว่าช่วงนี้นะ ผู้ใดก็ต้องการงานนะ ต้องการงานที่จะไปเฮ็ดนะ คับขันช่วงนี้โควิดมานี่ ว่าง่ายโลด มุ้ยว่าคักๆ เลยว่าทุกคนนี่หยุดงานหลายหลาย หยุดงานแล้วก็รายจ่ายมันก็เพิ่มขึ้นแม่นบ่คะ สำหรับตัวมุ้ยก็รายจ่ายก็เพิ่มอยู่แล้วเนาะ ก็ตลอด เพราะหยัง เจ้าของใช้เปลืองนะคะ กินข้าวหลาย เว้าง่ายโลด กินหลายแล้วก็ค่านู่นนี่นั่นสำมะปิหมู่เจ้านะ บ่แม่นว่าเฮานั่งอยู่ซื่อๆ แล้วเงินก็สิบ่เบิดไปซะเลยนะคะ เงินมันมามันก็ไปคือกันนะคะ แต่ว่าเฮารู้จักเก็บมัธยัสถ์ได้ก็แฮ่งดีเนาะค่ะ นี่ล่ะประวัติการเป็นมานะคะ ในการที่มุ้ยเฮ็ดงานโรงงานเนาะค่ะ อยากจะให้รู้จักหลายกว่านี้อยู่คือกันนะคะ จั่งใดก็ตามก็อย่าฟ้าวหนีอย่าฟ้าวปากันไปไสเด้อค่ะ ถ้าเบิ่งคลิปหน้าว่ามุ้ยสิเล่าอิหยังให้ฟังเน้นกว่านี้นะคะ อย่าหนีกันไปไสเด้อหมู่เจ้าเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าดีกว่านะคะ บอยล่ะ เดี๋ยวข้อยสิไปหากินข้าวกินน้ำซะก่อน เพราะว่าคุณชายก็ท่ากินข้าวแล้วนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคน มื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่างกายกำยำ แล้วก็เฮ็ดงานตามปกติเนาะค่ะ บ่ขาดบ่เกินนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะ ไว้พ้อกันค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ